ชมครับเริ่มต้นวันนี้เรื่องของปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลเลยนะครับนะโด่งดังกันทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่งบารมีของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับพลานุภาพเกิดขึ้นจริงๆฮะคนขับรถ เทรลเลอร์ 18 ล้อท่านผู้ชมแขวนหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนอยู่และประสบอุบัติเหตุไปบวกกับเสาไฟฟ้าแบบนี้แล้วตัวเนี่ยตกไปที่ร่องน้ำไฟดูดนะฮะแต่เขารอดตายปาฏิหาริย์ครับชมคลิปเหตุการณ์นี้ฮะ นี่คือภาพที่เกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะรถดับเพลิงเนี่ย4 คันฉีดสกัดก่อนครับเทรลเลอร์ไฟลุกท่วมเลยนะครับเทรลเลอร์ 18 ล้อ เขาใช้เวลาเนี่ยประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงครับคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่ต้องระวังนะครับเพราะว่าเทรลเลอร์ 18 ล้อเนี่ยติดตั้งก๊าซ NGV ไว้ 6 ถังและก๊าซมันก็พวยพุ่งขึ้นมาแบบนี้ครับนะเขากลัวจะระเบิดตูมขึ้นมาเจ้าหน้าที่ครับจำเป็นต้องตามคนขับขี่ซึ่งบาดเจ็บนั่งทำแผลอยู่เนี่ยให้เข้าไปปิดวาล์วแก๊สก่อนพอปิดปั๊บก็สามารถดับได้เห็นไหมเสาไฟฟ้าเอียงกระเท่เล่เลยครับ7 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับที่เขาวังอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับโชเฟอร์เทรลเลอร์ 18 ล้อครับเขาเล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ยมารับสินค้าเป็นปุ๋ยนะบรรทุกมาเอียดเลยนะครับเต็มคันรถเลยจะไปส่งให้ลูกค้านี่แหละแต่ตอนนั้นนะขับเลยสี่แยกไฟแดงมาประมาณสัก100 เมตร จู่ๆนะมี10 ล้อนะพุ่งออกมาจากซอยแล้วมันพุ่งออกมาเร็วมากกระทันหันแถมยังตีวงกว้างทั้ง2 เลนแล้วผมเนี่ยบรรทุกปุ๋ยมาเนี่ยอย่างหนักเป็นตันแบบเนี้ยเบรกไม่ทันหรอกครับนะแล้วก็พยายามหักหลบนี่แหละแล้วก็ควบคุมรถไม่ได้ไปชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงเสาไฟฟ้าแรงสูงนะท่านผู้ชมครับ ตอนนั้นนะครับโชเฟอร์บอกว่ากระเด็นออกจากตัวรถนะตกอยู่ในร่องน้ำแล้วสายไฟแรงสูงเนี่ยมันขาดลงมาต่องแต่งต่องแต่งแบบเนี้ยแล้วก็ไฟรั่วมาจากกระแสน้ำเนี่ยครับ วันนี้โชเฟอร์บอกว่าผมโชคดีจริงๆตอนนั้นจู่ๆก็มีสติไม่ได้เป็นอะไรมากครับรีบลุกขึ้นมานะแล้วก็เอาตัวรอดได้รอดตายหวุดหวิดมีบาดแผลถลอกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองท่านผู้ชมลองคิดดูครับน้ำแล้วก็กระแสไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเขาวิ่งออกมาได้ยังไงเขาทำไมถึงไม่โดนดูดตายอยู่ตรงนั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้โชเฟอร์เชื่อว่านะครับเป็นเพราะว่าที่เขารอดตายปาฏิหาริย์เนี่ยเนื่องจากว่าบารมีของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ที่อาราธนาขึ้นคอติดตัวตลอดเวลาลองฟังโชเฟอร์ดูครับ
กระเด็นลงน้ำไฟมันดูดผมก็วิ่งขึ้นมาใช่ครับ
ไฟดูดด้วย อ๋อแล้วนี้เหรออันนี้ โอ้แล้วเป็นไงเนี่ย มีแต่รอย ไหนพกหลวงพ่ออะไรเนี่ย
หลวงพ่อพัฒน์ครับ
ไหนเดี๋ยวดิเอาชี้จับของเพื่อนมาดูดิ
เบื้องต้นนะครับแม้ว่าเขาจะบาดเจ็บนะครับแต่ว่าโชเฟอร์รถเทรลเลอร์เองก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับ